อืม ตรงไหนน้ำน้ำถึงอะดอกขาวโพล
น้ำมันไล่
เออ สรุปแล้วมันจะเป็นที่พัน
ลาดลาดไป
เป็นที่น้ำมาถึงครับร้อน
เอานะ
น้ำนะอยู่คายืนยันนะน้ำมาถึงเพราะคนตัด ก็มีอยู่ของสามคนคนรถก็มีคนเดียว <laughs> แม่นวอลูเซิร์ต คนสับเนี่ย คนจ้างคนสับดินเขาก็ถ้าทำอย่างนั้นเขาก็ไม่สับหรอกเขาไม่มีเวลา ไม่ว่ากันหรอก นี่ได้แน่ปีนี้ นะ
รอบใหญ่จะ
มันจะได้ยังไม่ถึงนี่ นี่ แต่ปีนี้ผมว่าดอกดีกว่าปีที่แล้วนะ เนาะ
ไอ้นี่บ่ไม่ได้บำรุงไว้
ฮะ
บำรุงดอก
มันดอกไว้นี่นี่ดู
ดอกเลย
ดอกเรื่องดอกมันมันมันไม่แตกเลยอันนี้มันนี่นี่
ดอกยังแน่นอยู่
ดอกแน่นนะเรื่องดอกแน่นนี่ทุ่งหลวงเนี่ยแน่นอน
ฐานฐาน ดูฐานแต่
ดูทางก็รู้เนี่ย
ไอ้นี่น้ำมันอยู่นี่
น้ำถึงเนี่ยเวิร์กนี่
น้ำ
สรุปแล้วตรงไหนน้ำถึงอ่ะไม่ไม่ไม่เสียลงเสิร์ช
ครับ
ปีหน้าจกหลุม หาคนมาจกหลุม
ต้องเปลี่ยนพนักงานใหม่แล้ว
ครับ
งาน
นะ
พนักงานยกหลุมไม่ได้
ยี่สิบห้าเมษามาถ่ายครับ ตรงไหนน้ำถึงลุงเสิร์ชว่าไม่มีปัญหาเรื่องหน้าดำเลย แต่ตรงไหนน้ำไม่ถึงน้ำไม่ซึมเนี่ยเป็นฮะจะเป็นส่วนน้อยนะทุ่งหลวงชอบชอบน้ำนะครับ ต้องตีหลุมลึกๆแล้วก็เอาน้ำขังนะครับผมแก้ปัญหาหน้าดำได้เลย อืม อืม
เคยจ้างประจำ
มาไล่ลงเสิร์ชมาดูกระลำ คนร้อนมากเหี่ยวหมดแล้วครับร้อน แต่น้ำไม่ค่อยเสียนี่หน้าขาว นี่ครับ คนตัดก็ไม่มีเวลาจะจะรดน้ำแล้ว <laughs> นี่ หน้าขาวโบ๊ะครับ ในวันที่ถ่ายเนี่ยคือ ยี่สิบห้าเมษาร้อนเปรี้ยงๆครับ นี่ครับหน้าไม่เสียเลยสวยฮะทุ่งหลวง นี่ ที่เสียก็มีฮะ หน้าดำตรงไหนน้ำรถรถไม่ถึงแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเสีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ แปดสิบเก้าสิบนี่ นี่กำลังสวยขาวโพแล้วพอโบ๊ะเลยครับ ถ่ายเห็นเลย ฮะ นี่ อืม นี่ หน้าสวยหน้าสวย อืม เอาฮะ ตรงไหนน้ำถึงนี่หน้าขาวแล้วเนาะสังเกตนะ น้ำปลาร้อน ตรงไหนตรงไหนน้ำถึงหน้าบัวเนาะ เออตรงตรงไหนน้ำน้ำถึงถ้ามีหลุมๆเนี่ยฮะถ้าตรงไหนน้ำก็แช่นะตรงหลวงนี่ไม่มีหน้าเสียเลย ขาวโบ๊ะ แต่ยังว่าแล้วคนไม่มีคนคน <laughs> คนคนรดน้ำไม่ถึงเนี่ยตรงไหนน้ำถึงครับผมถ่ายตรงไหนน้ำถึงครับ ดูฮะตรงไหนที่น้ำเขาถึงเนี่ย นี่หน้าเขาจะขาวนูนเลยฮะ นูนเห็นชัดมันหน้าหนาวเลยนี่ สวยนะครับ
นั่นนัดแรกนี้ไปมา ก็ไม่เป็น